pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ช่องเล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทะลุมิติมาทั้งที แต่ต้องมาเป็นเมียหัวหน้าเผ่ากินคน Green Kirk Area Story by คนสองราศีตอน Area สี่สิบ ความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ
คำเตือน นิยายเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ซึ่งเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ เหตุการณ์ พฤติกรรมการกระทำ การใช้ความรุนแรง การใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมของตัวละคร เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องสมมติทั้งสิ้น จึงไม่ควรใช้เป็นเยี่ยงอย่าง ผู้เขียนไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง และการกระทำที่ไม่ถูกไม่ควร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง Trigger Warning เรื่องนี้มีคำหยาบคาย ความรุนแรง เลือด การทำร้ายร่างกาย การสูญเสียของตัวละคร มีการบรรยายฉากเลิฟซีน และการค้ามนุษย์ หากผู้ฟังมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม
น้ำค้างตื่นเช้าเช่นทุกวันตั้งแต่ที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเผ่ากรีนเคิร์กแห่งนี้ และในวันนี้น้ำค้างเองก็มีหน้าที่ที่จำต้องออกไปผ่าฟืน ที่มีทีมพวกชาวบ้านออกไปหาวัสดุตัดต้นไม้มาตระเตรียมเอาไว้ให้ ใช้ทำเชื้อเพลิงในการทำอาหารในแต่ละมื้อนั่นเอง การงานของที่เผ่ากรีนเคิร์กแห่งนี้จะสลับตำแหน่งกันทำงานไป หากไม่ได้ระบุอาชีพหรือความสามารถที่ชัดเจน เช่นพวกกลุ่มที่เลี้ยงสัตว์ก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลตรงส่วนนั้นโดยตรงเลย ซึ่งจะใช้พื้นที่อยู่บริเวณท้ายหมู่บ้าน ห่างไกลจากส่วนกลางออกไปเล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีครอบครัวที่รับทำการเกษตรด้านเพาะปลูกข้าวโพด ปลูกถั่ว ปลูกมันสำปะหลัง ยังมีจำพวกชา กาแฟ และผลไม้ตามฤดูกาลสลับสับเปลี่ยนกันไปด้วย นอกจากนี้เผ่ากรีนเคิร์กเองก็ยังมีทีมสำรวจที่ในตอนนี้ชาญรีก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าแทนที่ซามูไปเรียบร้อยแล้วเช่นกัน และยังมีกองกำลังป้องกันแนวหน้า ซึ่งคล้ายๆกับพลทหาร แต่ซามูไม่ได้บังคับลูกชายของใครให้มาเป็นทหารทั้งสิ้น นอกเสียจากทุกคนล้วนแล้วแต่อาสากันมาทำตามความประสงค์กันเอง แล้วจึงได้รับถ่ายทอดการเรียนรู้กระบวนการต่อสู้ส่งต่อกันมาจากรุ่นเก่า และยังมีทีมที่สำคัญสำหรับปากท้องของพวกชาวบ้านแห่งนี้ นั่นก็คือทีมออกหาอาหารที่ต้องออกไปล่าสัตว์กับทีมครัวทำอาหารอีกด้วย หลังจากที่น้ำค้างได้ใช้ชีวิตอยู่กับชาวชนเผ่ากรีนเคิร์กในระหว่างที่ซามูไปจัดการกับกองโจรพอกหน้ากับซาบิดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น จึงทำให้น้ำค้างนั้นสามารถปรับตัวในการใช้ชีวิตกับพวกชนเผ่าได้มากเลยทีเดียว น้ำค้าง น้ำเสียงเคร่งขรึมดังขึ้นด้านหลัง ระหว่างที่น้ำค้างนั้นกำลังขมักเขม้นกับการผ่าฟืนอย่างเอาจริงเอาจังอยู่ จนคิดได้ว่าตนเองนั้นได้ยินเสียงแว่วเข้าหู จึงไม่ได้สนใจและลงมือผ่าท่อนฟืนท่อนต่อๆไปแทน น้ำค้าง นี่เจ้า ทว่าการได้ยินชื่อของตนเองถูกเรียกดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้นั้นไม่ได้มาเพียงแค่น้ำเสียงดุเข้มอย่างเดียวแล้ว แต่ยังมีฝ่ามือใหญ่ที่ยื่นเข้ามาหยุดยั้งข้อมือเล็กเอาไว้ ให้หยุดการทำงานตรงหน้าด้วย เอา สามู ดวงตาคมจับจ้องมองไปยังฝ่ามือเล็กที่ถูกยึดจับเอาไว้ พอได้ลองบังคับให้หงายแบบริเวณฝ่ามือออกดู จึงได้เห็นแบบเต็มตาเลยว่ามือที่ตนอุตส่าห์เพียรทนุถนอมมานานแสนนาน กลับเริ่มมีสภาพย่ำแย่ลงมากแค่ไหน เพราะในตอนนี้มันได้ถลอกออกเป็นขุยแดง ซ้ำยังมีเสี้ยนหนามเล็กๆที่ตำคาอยู่ปลายนิ้วมืออย่างประปรายด้วย ต้นเหตุก็น่าจะมาจากด้ามขวานนั่นแหละ ทำเอาใบหน้าคมเข้มถึงกับต้องคิ้วกระตุกอย่างไม่พึงใจในทันที สามู ปล่อยก่อน ข้าจะรีบผ่าฟืนให้มันจบๆกองไป มือเจ้าลอกแตกหมดแล้ว ใบหน้าบึ้งตึงบ่งบอกถึงความไม่พอใจที่คนตรงหน้ายังพยายามยื้อมือกลับคืนไปแล้วจะคว้าด้ามขวานขึ้นมาผ่าท่อนฟืนต่อด้วยอีก ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวก็หาย คนอื่นเขายังทำกันได้เลย ทำไมข้าจะทำไม่ได้ล่ะ พวกเขาอุตส่าห์หาอาหารอร่อยมาให้ข้ากินด้วยนะ ตอนที่เจ้าไม่อยู่นะ โอ้ หลังพูดประโยคยืดยาวจบ น้ำค้างต้องรีบตะครุบปิดปากตัวเองเอาไว้ ข้าลืมเลย เจ้าไม่ใช่สิ ท่านสินะ ต้องเรียกท่านแบบที่คนอื่นเรียกกัน คนที่ได้ยินคำพูดไม่เข้าหู คิ้วเข้มบนหน้าบึ้งที่ขมวดเข้าหากันอยู่ก่อนหน้าแล้ว ยิ่งเสริมให้ขมวดเข้าหากันหนักกว่าเดิม จนดูเหมือนกับน้ำค้างได้เติมเชื้อไฟใส่กองฟืน ยิ่งดูกรุ่นโกรธโกรธเคืองกันเข้าไปยกใหญ่เลยก็ว่าได้ เจ้าพูดอะไร ข้าไม่ชอบใจยิ่งนัก ใบหน้าที่มนคิ้วอยู่ก่อนแล้ว ยิ่งขมวดคิ้วเข้มเข้าหากันอย่างหนักเข้าไปใหญ่ ใบหน้าจิ้มลิ้มเริ่มเกิดความฉงน จึงไม่ได้พูดโต้ตอบอะไรออกมา ซึ่งน้ำค้างกลายเป็นคนพูดน้อยลงไปทันควัน แบบทำเอาอีกคนต้องเป็นฝ่ายร้อนรน และเอ่ยปากพูดต่อเอง เจ้าไม่ต้องเรียกข้าว่าท่านเลยนะ ฝ่ามือใหญ่วางลงบนราดไหล่เล็ก แล้วขยับให้หันมามองจ้องหน้ากันได้แบบถนัดถนี อ้าว แล้วแบบนี้ข้าจะเรียกยังไงได้บ้างอะ แววตาใสซื่อเอ่ยถามประโยคจู้ชี้ออกมา จนทำให้ซามูเกิดความรู้สึกหงุดหงิดอีกแบบทวีคูณ ซามูไง เจ้าก็เรียกข้าซามูเหมือนเดิมก็พอ อืม ข้าก็เรียกท่านซามูว่าท่านผู้นำเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆไง ใบหน้ายกยิ้มราวกับนำเสนอทางออก ที่เรียกเหมือนกันกับชาวบ้านก็ดูง่ายดี จะได้ไม่แตกต่างแปลกแยกออกจากชาวบ้านคนอื่นๆด้วย เจ้าไม่เหมือนคนอื่น น้ำค้างอ้าปากเหวอใส่คนที่ได้เปล่งเสียงออกมา ราวกับว่ากำลังดุใส่กันด้วยใบหน้าที่เรียกได้ว่า น่าจะเริ่มเกิดความฉุนขึ้นมาจริงๆแล้ว จนถึงดูมีอารมณ์โมโหแล้วจะน่ากลัวไปไหนกัน ทำไมต้องโกรธเกรี้ยวขนาดนี้ด้วยล่ะ ซามู อะ ข้าเรียกซามูเหมือนเดิมก็ได้ ฝ่ามือเล็กยื่นเข้าไปจับท่อนแขนแข็งแรงเขย่าให้ใจเย็นลงบ้าง นาดุขนาดนี้จะกลายร่างเป็นยักษ์สาโหมดโหดแบบที่เจอกันครั้งแรกๆอีกแล้ว เลิกทำ ฝ่ามือใหญ่ฉวยจับด้ามขวานแล้วสับกลับลงไปยังฐานตอไม้ใหญ่ ก่อนจะลากจูงข้อมือเล็กให้เดินตามหลังกันมาแบบติดๆ โดยที่ไม่ได้สนใจสายตาของพวกชาวบ้านรอบข้างที่มองกันมาเลยสักนิดเดียว สา สามู เดียว น้ำค้างเดินเซตามแรงลากจูงของผู้นำเผ่าคนใหม่ไปเสียแล้ว แบบที่งานยังค้างเติ่งอยู่อย่างนั้น เสมือนกับตนได้ทอดทิ้งกองงานที่ยังทำไม่สำเร็จให้ผู้อื่นต้องมาเดือดร้อน รับผิดชอบทำแทนต่อไปอย่างนั้น จนน้ำค้างรู้สึกผิดไปหมดแล้ว แต่ไม่ใช่กับอีกคน สามูรู้สึกฉุนเฉียวกันอยู่แบบนี้ เนื่องจากมันสะสมอารมณ์ค้างคางมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ว่าได้ ยิ่งหลังจากชาญรีได้โผล่เยี่ยมหน้าเข้ามาขัดจังหวะกันเช่นเคย แล้วน้ำค้างเองก็ดันรีบพรวดพราดตัวออกเดินจากบ้านพักจนหายต่อมไปทั้งคืนเลย หลังจากนั้นทางที่ซามูได้ไล่ทุกคนออกจากบ้านพักท่านผู้นำไปแล้วก็ตาม ซามูจึงจำต้องเป็นฝ่ายเลือกที่จะเดินออกมาจากบ้านพักหลังใหม่เช่นกันใบหน้าเรียบตึงติดอารมณ์ครุกุดได้ลองไปเดินวนเวียนอยู่บริเวณหน้าบ้านพักหลังเก่าของตนเองอยู่นานสองนานด้วย ซึ่งบ้านหลังนั้นในตอนนี้มันได้กลายเป็นบ้านพักของน้ำค้างไปโดยสมบูรณ์แบบเสียแล้ว แต่ทว่าหัวหน้าเผ่าคนใหม่ที่เอาแต่ยืนหน้านิ่งอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังเก่าของตนอยู่นานหลายนาที จึงเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าควรจะต้องส่งเสียงเรียกน้ำค้างดูสักหน่อย แต่พอเมื่อซามูได้ลองส่งเสียงเรียกน้ำค้างอยู่นานหลายครั้งกลับไม่ได้รับการตอบรับกลับออกมาเลยสักนิดเดียว ซามูเลยคิดปลอบใจตัวเองว่าคนขี้เศร้าแบบน้ำค้างคงจะหลับเป็นตายไปนานแล้ว จึงยอมตัดใจเดินกลับไปที่พักของตนอย่างจำใจแทน แล้วคิดว่าตอนเช้าตรู่จะได้รีบออกมาตามหาคนนอนหลับเร็วใหม่อีกครั้งให้ได้ แต่ที่ไหนได้ พอถึงรุ่งเช้าขนาดซามูที่ว่ารีบเดินให้มาถึงบ้านพักของน้ำค้างแบบว่องไวที่สุดแล้วก็ตามแต่กลับไร้ร่างคนที่ตนอยากจะกอดแทบตาย ดันหายตัวไปเฉยเลย ซามูรู้สึกว่าตนเองนั้นคงมีอาการเสพติดน้ำค้างไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ได้ แต่ที่รู้และแน่ใจชัดเจนเลยนั่นก็คือ ตั้งแต่การกลับมาที่ Green Kirk ด้วยกันในครั้งนี้ ตนยังไม่ได้นอนกอดและกระจูบกับน้ำค้างให้หายคิดถึงเลยด้วยซ้ำ ราวกับว่ามันอัดอั้นความรู้สึกอันหลากหลายอยู่ภายในใจมานานหลายสัปดาห์ที่ต้องจำได้ห่างหายกันไป หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หัวหน้าเผ่าคนใหม่จึงได้ลั่นป่าวประกาศให้พวกชาวบ้านได้ยินกันอย่างทั่วหน้าทุกคนเลยด้วยซ้ำว่า น้ำค้างนั้นเป็นคนที่มากับตนเอง และยังเป็นบุคคลสำคัญมากอีกด้วย ไม่ได้มาขอลี้ภัยอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันไปเอง แบบก่อนหน้านี้เสมอมา ฉะนั้นน้ำค้างจึงไม่จำเป็นต้องไปทำงานหนักๆเพื่อเป็นการตอบแทนหากพบเห็นว่าน้ำค้างจะต้องไปทำงานหนักอยู่กับทีมไหน กลุ่มผู้นั้นจะต้องถูกทำโทษอย่างหนักแทนเสียเอง หลังจากที่ท่านผู้นำเผ่าคนใหม่ได้ลั่นปากออกมาประกาศชัดชัดเจนอย่างนี้แล้ว จึงกลายเป็นว่าน้ำค้างเสียเองที่กลับเป็นฝ่ายกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเสียแล้ว
What? What? What?
นี่สามูมันหาเรื่องให้ชีวิตอยู่ที่เผ่ากินเคิร์กยากขึ้นปะเนี่ย ริมฝีปากจิ้มริมบ่นพึมพำอยู่เพียงลำพังพร้อมกับต้องรีบหลุบสายตาก้มมองต่ำไปที่พื้นแทนเมื่อตนเองนั้นเริ่มรับรู้แล้วว่ามีสายตาของคนรอบข้างจับจ้องมองกันมาเป็นจุดเดียวซึ่งไม่ต่างกับว่าตนเองนั้นราวกับถูกหมายหัวเข้าให้แล้วยังไงอย่างนั้นเลยไอ้บาซามูเอ้ยขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง พี เอส เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เล่านิยาย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วพบกันตอนหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ